ทุกคนค่ะเมื่อคืนนี้นะคะทางบอสบอยศิริชัยเนี่ยออกมาโพสต์ร่ายยาวเลยนะคะทำเอาแฟนคลับเนี่ยก็ต่างคอมเมนต์แล้วก็ให้กำลังใจกันเยอะมากๆนะคะเรียกได้ว่า อ่าเป็นครั้งนี้เป็นครั้งที่บอสบอยเนี่ยเปิดใจพูดอะไรหลายๆอย่างนะคะโดยที่แฟนคลับเขาก็เข้าใจแล้วก็ยอมรับในตัวของบอสบอยนะคะในภาวะการเป็นผู้นำที่ดีค่ะคุณผู้ชมค่ะแล้วก็เป็นผู้บริหารที่ดีมากๆเลยทีเดียวนะคะเมื่อทางบอสบอยศิริชัยค่ะออกมาพูดนะคะบอกว่าอย่าเพิ่งเบื่อกันนะคะวันไหนที่มีไลฟ์นะคะ ไลฟ์สดเนาะพวกกลุ่มปิดอย่างเงี้ยค่ะหรืองานวีคที่วงจัดเองนะคะผมอาจจะโพสต์บ่อยหน่อยมันคือการดิ้นรนของผมที่จะเอาตัวรอดที่จะนำพาทุกอย่างให้ขับเคลื่อนได้ค่ะเพื่อหล่อเลี้ยงให้ทุกคนอย่ารำคาญผมด้วยครับอ่าถ้ากวนใจเลื่อนผ่านได้ครับนี่คือสิ่งที่ทางบอสบอยศิริชัยออกมาโพสต์นะคะเรียกได้ว่าเอาใจแฟนคลับไปเต็มๆเลยค่ะหลังจากนั้นนะคะไม่ได้จบเพียงเท่านี้นะคะทางบอสบอยศิริชัยไปต่อในคอมเมนต์อีกค่ะโดยที่ในคอมเมนต์ก็ร่ายยาวเหมือนกันนะคะบอกว่างานเดือนนี้นะคะ เจ้าภาพที่จองไว้เลื่อนไปหลายงานในสถานการณ์บางพื้นที่ที่จัดงานไม่ได้ค่ะ ผมจึงต้องจัดปิดวิกเองนะคะเพื่อจะที่เพื่อที่จะเติมคิว ให้เต็มเป็นปกติค่ะทุกคนที่ทำงานได้เงินเต็มครับแต่ผมลุ้นทุกวันเพราะวันไหนที่ขาดทุนคือผมเจ็บเองคนเดียวนะคะแต่น้อยมากที่จะได้กำไรในภาว ในภาวะแบบนี้แต่ผมต้องทำเพื่อให้ทุกคนได้มีงานทำ และที่ขายกลุ่มปิดก็ขายเป็นปกติอยู่แล้วมาสี่ปีแล้วช่วงนี้ยิ่งต้องอาศัยพลังจากการขายกลุ่มปิดเพื่อที่จะมาซ่อมแซมวันที่ปิดวิกไม่ประสบความสำเร็จหลายคนอาจจะไม่เข้าใจในการ ร่ำไรการโพสต์นะคะการประชาสัมพันธ์อะไรต่างๆของผมค่ะ แต่ถ้าผ่านช่วงนี้ไปนะคะเดือนหน้าคิวงานเจ้าภาพก็เต็มปกติแล้วครับอ่ะช่วงนั้นผมอาจจะทำงานน้อยลงนะคะในการโพสต์หรือรบกวนทุกท่าน ผมขอรับจบได้เองทุกอย่างทุกงานทุกกรณีนะคะเติมไฟให้ผมหน่อยได้ไหมครับขอบคุณพี่ๆแม่ๆหลายๆท่านที่มองถึงความกดดันของผมในแต่ละครั้งคอยถามไถ่และ เป็นกำลังใจให้ผมดีมาตลอดนะคะแล้วขอโทษสำหรับหลายๆคนที่ต้องรำคาญและมองว่ามันเป็นการรำไรครับ ถ้าผมไม่ทำแล้วใครจะทำเพราะมันคือความรับผิดชอบของผมเลยนะคะขอบคุณพลังเล็กๆที่มีความหมายกับผมมากๆนะคะจากทุกๆท่านที่ไม่เคยทอดทิ้งกันเลยนี้ทุกอย่างก็ขึ้นอยู่กับการบริหารของทางบอสบอยนะคะเรียกได้ว่าสถานการณ์ตอนนี้นะคะเราไม่สามารถบังคับได้จริงๆค่ะแล้วเราก็ เตรียมรับมืออย่างเดียวเลยนะคะซึ่งเดือนนี้นะคะเป็นเดือนที่คิวงานอาจจะโดนยกเลิกหลายคิวเลยค่ะคุณผู้ชมค่ะแล้วก็ทางบอสบอยเนี่ยก็แจ้งให้ทุกคนทราบอยู่เสมอว่าวันไหนเนี่ยโดนยกเลิกบ้างวันนี้มีคิวงานที่ไหนวันนี้มีคิวงานที่ไหนวันนี้มีงานกลุ่มปิดนะแล้วก็มีการจัดอ่าคอนเสิร์ตเล็กๆหรือว่ามีการจัดกิจกรรมอะไรต่างๆเนี่ยค่ะคือบอสบอยจะแจ้งให้ทุกคนทราบอยู่ตลอดใช่ไหมคะซึ่งเดือนนี้เป็นเดือนที่งานโดนยกเลิกมากที่สุดเลยก็บอกก็ว่าได้เนาะเพราะว่าซึ่งเป็นเดือนแรกนะคะที่ เจอสถานการณ์แบบเต็มๆนะคะบางอย่างบางพื้นที่บางงานไม่สามารถจัดคอนเสิร์ตได้นะคะจำเป็นต้องยกเลิกจริงๆซึ่งทางผู้จัดเนี่ยเขาก็ไม่ได้ตั้งใจที่จะยกเลิกอยู่แล้วนะคะเพราะว่าเขาจ้างกันเนี่ยเป็นปีถัดปีนะคะหรือสองปีนะคะคือเขาจ้างกันแบบนี้แต่ด้วยสถานการณ์บางทีเราก็ต้องให้ความเคารพกับสถานการณ์ที่มันเกิดขึ้นเนาะคุณผู้ชมค่ะเราก็ต้องอ่ะโอเคนะคะในเมื่อไม่สามารถทำงาน จัดคอนเสิร์ตได้อย่างเงี้ยค่ะเราก็ต้องเลื่อนไปก่อนนะคะเป็นปีถัดไปนะคะคุณผู้ชมค่ะถึงเดือนนี้มันจะเจ็บหนักหน่อยนะคะแต่ทุกคนก็ยังให้กำลังใจแล้วก็ support ที่ดีเสมอมานะคะในเมื่อวันไหนที่ไม่มีงานแต่บอสบอยก็รับผิดชอบทุกคนในวงนะคะคือพยายามแบบ ให้มันเป็นปกติที่สุดนะคะแต่ถามว่าบอสบอยเจ็บหนักไหมบอสบอยก็เจ็บหนักเหมือนกันแต่ในเมื่อสถานการณ์มันบีบบังคับนะคะเราก็ต้องปรับตัวให้เข้ากับสถานการณ์มากที่สุดนั่นเองค่ะคุณผู้ชมซึ่งทางบอสบอยก็ทำออกมาได้ดีมากๆนะคะบอสบอยเนี่ยเขาก็บอกว่า คือตอนนี้ ดิ้นรนมากที่จะเอาตัวรอดนะคะคือพยายามให้ทุกๆคนในวงเอาตัวรอดไปด้วยกันซึ่งผู้นำที่ดีเขาก็ต้องให้ลูกเนี่ย เจอแต่สิ่งที่ดีจริงไหมคะแล้วก็พาลูกๆพาทีมงานเนี่ยค่ะเอาตัวรอดกันได้ทุกคนนั่นเองนะคะ เพื่อที่จะพยายามให้มันขับเคลื่อนได้อย่างมีคุณภาพเนาะแล้วก็หล่อเลี้ยงทุกคนนะคะไปได้ด้วยดีนั่นเองนะคะก็บอสบอยเนี่ยบอกว่าอย่าเพิ่งอ่าอย่าเพิ่งรำคาญอย่าเพิ่งเบื่อหน่ายกันเนาะคุณผู้ชมค่ะเพราะว่าถ้ายังไงก็ฝากติดตามให้กำลังใจด้วยก็แล้วกันนะคะเพราะว่าช่วงนี้นะคะบอสบอยก็คือมีไลฟ์สดกลุ่มปิดบ่อยนะคะแล้วก็มีงานจัดวิกที่วงจัดเองอย่างเงี้ยค่ะเพื่อจะให้แฟนคลับเนี่ยเข้ามาอุดหนุนในกลุ่มปิดนะคะซึ่งก็จะมีฐานแฟนคลับที่เขาแบบอุดหนุนเป็นประจำอยู่แล้วแล้วก็มีหลายๆคนที่เขาไม่ได้ไปดูคอนเสิร์ตบางงานที่ไม่ได้จัดอย่างเงี้ยค่ะก็เข้าไปดูกลุ่มปิดกันเยอะเหมือนกันนะคะซึ่งบอสบอยต้องทำแบบนี้นะคะเพื่อที่จะ ประคับประคองวงให้อยู่รอดแล้วก็ขับเคลื่อนไปได้ด้วยดีซึ่งลูกน้องในวงอะค่ะเขาก็บางคนอะมีงานหลักก็คืองานนี้นะคะแต่บอสบอยอะด้วยความเป็นผู้นำเราทิ้งลูกน้องไม่ได้เราจะทำยังไงดีเพื่อที่จะให้แบบมันขับเคลื่อนปกติแล้วให้ลูกน้องอยู่รอดอยู่ได้ตลอดอย่างเงี้ยค่ะเราก็ต้องทำแบบนี้นะคะถ้าไม่ทำอย่างเงี้ยค่ะมันก็กลับกลายเป็นว่าเอ้ยดราม่ามีแต่ผู้นำนะที่ไปได้แล้วลูกน้องเนี่ยตุยหมดแบบนี้ไม่เอานะอะไรแบบนี้ค่ะหลายๆคนก็จะเกิดดราม่านะคะเพราะฉะนั้นแล้วเป็นผู้นำผู้บริหารที่ดีต้องพาลูกๆขับเคลื่อนไปให้ถึงฝั่งนั่นเองค่ะซึ่งศิลปินทุกๆคนนะคะเขาก็เคารพการตัดสินใจของทางบอสบอยนะไม่ว่าบอสบอยจะทำอะไรทุกคนให้การสนับสนุนหมดค่ะเพราะว่าสถานเพราะว่าสถานการณ์แบบนี้มีอะไรเราก็ต้องรีบเก็บเกี่ยวมีอะไรเราก็ต้องรีบทำนะคะเพราะบางสิ่งบางอย่างเราบังคับไม่ได้นะคะงานโดนยกเลิกบ่อยงานโดนยกเลิกหลายงานแล้วเราจะทำอะไรกันดีนะคะเพราะว่ารายได้มันก็หายไปอะไรแบบนี้นะคะซึ่งทางผู้บริหารเขาก็คุยกันแล้วล่ะค่ะว่าเอ้ยเราต้องมีแบบการจัดกลุ่มปิดนะการเปิดวิกของวงนะมีกิจกรรมของวงนะคะเพื่อที่จะให้แฟนคลับเนี่ยมาอุดหนุนนะคะให้วงนั้นอยู่รอดไปได้นั่นเองค่ะคุณผู้ชมค่ะซึ่งตอนนี้นะคะก็ หมอลำเนี่ยได้ปรับเปลี่ยนไปทุกๆวงนั่นแหละค่ะเขาได้ปรับเปลี่ยนตามสถานการณ์เนาะคุณผู้ชมค่ะเพราะว่าไม่ได้มีแค่ทางหมอลำใจเกินร้อยนะที่โดนยกเลิกงานนะคะคือกระทบทุกๆวงนั่นแหละค่ะแล้วก็กระทบทุกๆศิลปินนะคะแต่ก็ผ่านช่วงนี้ไปได้นะคะคุณผู้ชมค่ะเดี๋ยวสถานการณ์ก็ปกตินะคะแต่ในช่วงนี้บางพื้นที่ก็ยังสามารถจัดงานได้นะแค่ต้องอยู่ในความพอดีแล้วก็ความเหมาะสมนั่นเองค่ะ แต่ถ้าเป็นงานใหญ่ๆอย่างเงี้ยค่ะที่ส่วนมากโดนยกเลิกจะเป็นงานใหญ่ๆซะมากกว่านะคะเพราะว่าถ้าเป็นงานใหญ่ๆอย่างเงี้ยค่ะถ้าผู้จัดเนี่ยค่ะไม่มั่นใจว่าจะอยู่ในความเหมาะสมได้หรือเปล่าควบคุมได้หรือเปล่าเขาก็เลยไม่ดำเนินการต่อนะคะก็เลยต้องตัดสินใจยกเลิกงานไปก่อนนะคะงานใหญ่ๆส่วนมากจะเป็นแบบนี้นะคะเพราะว่าช่วงนี้ก็ต้องทำตัวให้เหมาะสมนะคะเพื่อที่จะให้ผ่านพ้นสถานการณ์นี้ไปได้ด้วยดีนั่นเองค่ะหลายๆคนเขาก็เข้าใจนะคะคุณผู้ชมค่ะกับสถานการณ์ที่มันเกิดขึ้นเนาะเราก็ต้องยอมรับแล้วก็ปรับเปลี่ยนไปนะคะซึ่งตรงนี้บอยบอยศิริชัยก็มีคิวงานเข้ามาหลายๆ ครั้งเนาะคุณผู้ชมค่ะเพราะว่าบางงานก็โดนยกเลิกไปแต่มันก็จะมีอยู่ค่ะสำหรับวันนี้นะคะก็มีแสดงอยู่ที่อำเภอศรีขอนภูมิเหรอคุณผู้ชมค่ะอ่านผิดต้องขออภัยนะอยู่ที่จังหวัดสุรินทร์นะคะคุณผู้ชมเป็นโชว์นะคะของหมอลำใจเกินร้อยเต็มวงนะคะแล้วก็มีโชว์ใหม่พร้อมลำเรื่องสลับเต้ยนะคะซอแจ้งนะคะสำหรับงานนี้เนาะพี่น้องค่ะเมื่อคืนนี้ก็อยู่ เมื่อคืนนี้ก็แสดงนะคะอยู่อำเภอสังขะจังหวัดสุรินทร์คือกันนะคะพี่น้องขาโอ้โหเดือนนี้คิวงานลดเยอะมากนะคะแต่บอสบอยก็ทำหน้าที่ตัวเองอย่างดีนะคะแล้วก็ทำให้สถานการณ์ช่วงนี้เนี่ยขับเคลื่อนไปได้ด้วยดีค่ะต้องขอชื่นชมคณะผู้บริหารนะคะแล้วก็ผู้นำอย่างทางบอสบอยศิริชัยนะคะคุณผู้ชมค่ะตอนนี้หลายๆคนก็ได้รับผลกระทบเนาะแต่ว่าเราก็ต้องปรับเปลี่ยนไปค่ะนี่แหละค่ะเขาบอกว่าไม่ว่าจะสถานการณ์อะไรก็ตามแต่เราก็ต้องมีการวางแผนไว้ล่วงหน้าค่ะไม่ว่าจะเกิดอะไรขึ้นเราก็ต้องอยู่ให้รอดนั่นเองค่ะยังไงฝากเป็นกำลังใจให้กับทีมงานเนี่ยทางหมอลำใจเกินร้อยทางบอสบอยศิริชัยหัวหน้าด้วยแล้วกันนะคะก็ฝากเป็นกำลังใจให้ด้วยแล้วกันค่ะส่วนวันนี้จินเองต้องขออนุญาตลาไปก่อนนะคะถ้ามีข่าวสารอะไรใหม่ๆอัปเดตเดี๋ยวจินจะรีบมาอัปเดตให้คุณผู้ชมทราบกันเลยค่ะต้องขออนุญาตลาไปก่อนนะคะสวัสดีค่ะ